สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ก็ไปเจอนะคะเขาเรียกว่าข่าวเครือข่ายบันเทิงจีนค่ะเขาก็จะเสนอข่าวของดารานะคะที่เป็นที่ชื่นชอบนั่นเองแอดหวานก็เลือกมาเท่าที่คนไทยรู้จักกันนะคะเอามาเล่าให้ฟังว่าข่าวในเครือข่ายนี้เขาเขียนว่าอย่างไรบ้างก็อัปเดตล่าสุดเนาะเมื่อวันที่ห้ามิถุนายนนะคะก็มีข่าวเกี่ยวกับเสี่ยวจ้านค่ะเพื่อนๆก็เป็นการชื่นชมนะคะเรื่องตำนานจังไห่นั่นเองเรื่องนี้นะคะเสี่ยวจ้านเองก็แบบโอ้โหทุ่มเทสุดฤทธิ์แล้วก็บทคือเด็ดมากเลยนะคะต้องชื่นชมทั้งผู้กำกับแล้วก็ทีมงานเขียนบทในเรื่องเลยล่ะค่ะก็จบเนาะตอนจบอันนี้อัดหวานพูดก่อนยังไม่เข้าเนื้อข่าวตอนจบก็คืออัดหวานก็ดูแล้วคือมันจบดีมากมันจบแบบบวกบวกหมดเลยนะคะนางเอกก็ยังคงมีชีวิตอยู่ในเวอร์ชันละครนะคะก็เป็นอะไรที่คนดูต้องการแบบนี้ไม่ว่าในต้นฉบับนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะนางเอกจะเสียชีวิตหรือไม่อะไรยังไงแต่ว่าผ่านหน้าจอพวกเราก็อยากจะเห็นพวกเขาสมหวังพวกเขาได้อยู่ด้วยกันซึ่งในเรื่องนี้ก็ทุกอย่างไม่มีหักเพื่อนๆสิบเต็มสิบร้อยก็เต็มร้อยไปเลยอย่าลืมไปดูกันนะคะเอามานี่เรามาดูเนื้อข่าวกันเขาเขียนถึงเสี่ยวจ้านว่าในตอนท้ายของละครเรื่องตำนานจังไห่นะคะซึ่งนำแสดงโดยเสี่ยวจ้านเนี่ยผู้ชมก็ได้รับการขอบคุณสำหรับการให้การสนับสนุนแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนค่ะการเคลื่อนไหวนี้นะคะของเสี่ยวจ้านก็สร้างความอบอุ่นใจเป็นอย่างมากแล้วก็เพิ่มความนิยมของผู้ชมได้อย่างมากเลยนะคะชาวเน็ตก็กล่าวว่างานเลี้ยงละครเนี่ยก็คือเหมือนกับถือผู้ชมเอาไว้ในมือแล้วก็ผู้ชมนั้นก็จะถืองานเลี้ยงละครแล้วก็งานเนี่ยคือจะสนับสนุนต่อไปนะคะอย่างเป็นธรรมชาติเลยก็คือสนับสนุนอย่างเป็นปกติอยู่แล้วสำหรับผลงานของเสี่ยวจ้านนะคะก็ทำให้ประสบการณ์ในการรับชมของผู้ชมเองนะคะก็คือได้ดูละครดีๆไปด้วยค่ะบางคนนะคะก็คาดเดาว่าอาจมีการเพิ่มคำขอบคุณในตอนจบนะคะของละครในภายหลังเพิ่มขึ้นแต่ว่าณจุดนี้นะคะก็มีคนบอกว่าไม่หรอกเอาประมาณนี้แหละกำลังดีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคือมันกำลังดีไม่มีมากเกินไปไม่มีน้อยเกินไปนั่นเองค่ะในตอนจบนะคะก็เป็นเหมือนกับเหมือนกับว่ามีความสมบูรณ์แบบมากการถ่ายทำในฉากสุดท้ายนั้นมีความยอดเยี่ยมเป็นพิเศษคือพระเอกนะคะจังไห่นั้นก็ดูเหมือนว่าเขาเห็นตัวเองในตอนที่เขาเพิ่งจะเข้าเมืองหลวงเป็นแบบเด็กหนุ่มกับโปโลเข้ามาในครั้งแรกแบบเป็นภาพเดินสวนที่ประตูเมืองนะคะจากนั้นภาพก็เปลี่ยนไปแล้วก็สิ่งที่ปรากฏในสายตาก็คือเหมือนกับว่าเขานั้นกำลังเริ่มต้นเรื่องราวชีวิตที่แตกต่างกันอยู่ก็คือจากในตอนที่เขาเพิ่งเข้ามาเมืองหลวงกับในตอนนี้นะคะในตอนจบของเรื่องซึ่งพล็อตละครนี้ไม่เพียงแต่มีความหมายที่ลึกซึ้งแต่ว่ายังทำให้ผู้ชมนั้นรู้สึกได้ถึงเหมือนกับการกลับชาติมาเกิดแล้วก็การสืบทอดโชคชะตาต่อไปของตัวละครด้วยนะคะเอาล่ะค่ะเรื่องนี้ก็ทิ้งความประทับใจอย่างลึกซึ้งให้กับผู้ชมเป็นอย่างมากเลยนะคะแนะนำเลยนะคะตำนานจังไห่เพื่อนๆอย่าพลาดค่ะต่อมาเป็นข่าวของคุณเมิ่งจืออี้นะคะนักข่าวเขียนถึงว่าไรเอ่ยเขาบอกว่าตอนนี้เมิ่งจืออี้นั้นนะคะไม่ได้ถูกเรียกว่าสาวผู้มีความไร้เดียงสาโง่ๆแล้วก็น่ารักอีกต่อไปแล้วแต่ตอนนี้เธอกลายเป็นมีฉายาว่าเป็นสาวเนิร์ดนะคะ แต่ละน่ารักเชียว มันยากเกินไปสำหรับเมิ่งจืออี้ที่จะเปลี่ยนนะคะ จากเด็กสาวที่ดูไร้เดียงสาโง่ๆแล้วก็น่ารักเป็นเด็กเหมือนกับเกเรเหมือนเด็กมหาวิทยาลัยนะคะ แต่ว่า เธอนั้นนะคะก็ยังไม่ได้เป็นที่นิยมอย่างสูงสุดเนาะเมิ่งจืออี้นั้นก็ถูกบ่นว่า เธอนั้นมีการแสดงออกทางสติปัญญาที่ค่อนข้างจะคือทำตัวเหมือนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากที่ตอนนี้เธอมีความนิยมสูงมากขึ้น แต่ว่าเธอนั้นยังสามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้อีกนะ แล้วก็เจิ้งจืออี้นั้นดูเหมือนจะเกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องราวของของการแสดงออกที่ดูไร้เดียงสาตลอดเวลานะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ละครเรื่องบุปผาเหนือลิขิตนั้นนะคะ ด้วยความเป็นนางเอกของเรื่องก็ส่งให้เรื่องนี้ดังเป็นแบบปังปุริเย่ไปเลยค่ะทำให้นะคะ คนก็เลยเปลี่ยนฉายาให้เมิ่งจืออี้ว่าเป็นเด็กสาวเนิร์ดนะคะ เป็นเด็กเนิร์ดค่ะจริงๆแล้วเนาะอันนี้แอดหวานเสริมให้เพื่อนๆ ไม่ว่าจะมีฉายาว่าเป็นเด็กเนิร์ดหรืออะไรเนี่ย คือคุณเมิ่งเจ๋ออี้นะคะ เธอมีคะแนนสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยสูงถึง ห้าร้อยสิบสอง คะแนนนะเพื่อนๆ เธอไม่ใช่ เธอไม่ใช่แบบอะไรนะ จะมาเรียกเธอว่าเด็กสาวโง่ๆไร้เดียงสาอะไรเงี้ย แอดวานก็ไม่เห็นด้วย ถ้าดูในหน่วยของความรู้นะคะ ต้องบอกว่าเธอเรียนเก่งนะเพื่อนๆ แล้วเธอยังเคยได้รับรางวัลคณิตศาสตร์โอลิมปิกด้วยตั้งแต่ที่เธอนั้นเป็นเด็กแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเมิ่งจืออี้เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่สิวๆนะจ๊ะ ไม่ใช่สิวๆ แต่ว่านะคะ เธอเกิดมาพร้อมกับความสวย แอดวานก็บอกแล้วถ้าใครก็ตาม ใครก็ตามส่องกระจกแล้วรู้สึกตัวเองนี่สวยนะคะ สวยมากหล่อมากเพื่อนๆเดินเข้ามาเลยค่ะ วงการบันเทิงนะคะ เข้ามาเลย เพราะว่าวงการบันเทิงต้องการคนสวยคนหล่อนะคะ <laughs> น่ารักออกนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ต่อมานะคะ คุณเอ่อ เอ่อ เล่าให้ฟังอีกนิดหนึ่ง คุณเมิ่งเจ๋ออี้เนี่ย เธอแบบมี passion ในการที่จะเป็นนักแสดงเพื่อนๆเธอรักวงการนี้ค่ะ ไม่อย่างนั้นนะ เธอก็สามารถจะไปเรียนสายวิทยาศาสตร์ได้แล้วล่ะ เพราะว่าเธอเก่งมากๆเลยนะคะ เธอได้รับความชื่นชมแล้วก็คุณครูนะคะ เหล่าบรรดาอาจารย์ก็อยากจะให้เธอนั้นสานต่อทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ไง ใจมันรักทางนี้ ใจมันรักนะคะ ใจมันรักเธอก็เลยพอเรียนจบมานะคะ เธอก็ไปสมัครเข้าไอ้นั้นต่อไปอบรมต่อค่ะ ที่สถาบันภาพยนตร์แล้วก็ละครปักกิ่งนะคะเพิ่งเป็นสถาบันการละครแล้วก็การสื่อสารของประเทศจีนนะคะ ชั้นนำเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเธอมีจุดแข็งที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะเพื่อนๆ เธอแบบมีเขาเรียกว่าคนที่เรียนเก่งอ่ะจะมีขั้นตอนของกระบวนการคิดน่ะที่เป็นระเบียบแล้วก็เป็นระบบนะคะอ่ะไม่เป็นไรค่ะ ก็รู้ไว้ใช่ว่าเนาะ แต่สรุปว่าตอนนี้เธอเปลี่ยนแล้วนะ เธอได้รับฉายาใหม่แล้วนะคะ เป็นดาราสาวเนิร์ดนะคะ ดาราเนิร์ดค่ะ เด็กสาวเนิร์ดเนิร์ด แต่ก่อนได้โง่แล้วก็น่ารัก โอ้ยตายแล้วนะคะ อ่ะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว ต่อมาเป็นข่าวของคุณอี้หยางเซียนซีบ้างนะคะ หนุ่มฮอตค่ะ เรียกได้ว่ามีฝีไม้ลายมือแบบ ใช้คำไหนดียอดเยี่ยมหรือว่าโคตรๆดีนะคะ ก็ดีอ่ะดีมากๆนะคะรางวัลการันตีมากมายนะคะเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมมากๆคนหนึ่งของจีนในเวลานี้เลยค่ะเขานั้นนะคะดูเหมือนแบบเออในโปสเตอร์เนาะของผลงานใหม่ของเขานะคะที่ทางเจียงหยวนนั้นทำขึ้นเนี่ยก็โชว์ว่าเขามีชีวิตชีวามากเลยนะคะคือเขามีออร่าของความเป็นซูเปอร์สตาร์โดยธรรมชาตินะคะแล้วก็มาเป็นแขกรับเชิญแค่เขาเรียกว่าอะไรแค่ สองสาม ภาพก็ทำให้ผู้คนตกตะลึงแล้วก็พูดถึงกันได้นั่นเองค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะก็มีการ พูดถึงแล้วก็ชื่นชมคุณอี้หยางเซียนซีนั่นเองนะคะเพราะว่าบทบาทในภาพยนตร์ที่เขาเล่นมาเรื่อยๆเนี่ยค่ะเออหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเออห้า ห้าเรื่องหกเรื่องนะคะบอกได้เลยว่าฝีไม้ลายมือนั้นเด็ดมาตั้งแต่เป็นเด็กๆแล้วนะคะมีผลงานที่เป็นที่จดจำแล้วก็พูดถึงตั้งแต่อายุแบบยี่สิบอะไรเงี้ยคือจริงๆมีมาเรื่อยๆแต่ว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่เป็นภาพยนตร์นะคะที่คุณอี้หยางเซียนซีเขาเล่นเป็นชายพิการนะเพื่อนๆเออตอนนั้นนะที่เขาเล่นคืออายุแบบยี่สิบนิดๆอ่ะยี่สิบต้นๆเองนะคะเก่งมากเลยเพื่อนๆเหมือนเหมือนจริงๆเลย <laughs> เหมือนแบบเด็กพิการในเหมือนคนพิการมากๆเลยนะคะก็ได้รางวัลไปอีกแหละสำหรับเรื่องนั้นค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นผลงาน masterpiece นะคะซึ่งตอนนี้เขาก็นับว่ามันก็ได้รางวัลทุกเรื่องเออที่เล่นอยู่เนาะอ่ะต่อมาเป็นข่าวของเจ้าลู่ซือบ้างนะคะก็บอกว่านักข่าวเขาเขียนว่าสถานะออฟไลน์อยู่ของเจ้าลู่ซือเนี่ยค่อนข้างดีนะคำว่าออฟไลน์ก็คือยังไม่ได้มีละครหรืออะไรนะคะที่ต้องไปถ่ายทำหรือว่ามีละครที่จะต้องออกไปโปรโมทอะไรเงี้ยค่ะเธอก็ทำกิจกรรมนะคะให้กับแบรนด์โน้นนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองแล้วก็บางทีก็ไลฟ์สดบ้างเพื่อรักษานะคะรักษา สถานะเอาไว้ให้คนแบบไม่ลืมให้คนได้เห็นอยู่บ่อยๆในการเข้าชมเธอนั่นเองค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเจ้าลู่ซือนั้นยังไม่สามารถกลับมาอยู่ในยอดการค้นหายอดนิยมได้นะคะในส่วนของงานที่เป็นการ ของงานแบรนด์นะคะเพื่อนๆแต่อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นแค่ลักษณะของการพักฟื้นชั่วคราวเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าเจ้าลู่ซือจะกลับมาแน่ๆค่อยๆฟื้นตัวมาเรื่อยๆแล้วนะคะการกระทำของเจ้าลู่ซือเมื่อไม่นานมานี้นะคะถือว่าทางด้านของการดูแลตัวเองนั้นดีมากๆเลยนะคะทรัพยากรโดยรวมนะคะยังไม่มีปัญหาใดๆนั่นก็คือเอ่อตัวของศิลปินเองแล้วก็ความสามารถในการทำงานนั่นเองค่ะทีนี้การมุ่งมั่นนะคะในการโปรโมทในปัจจุบันเนี่ยก็คือเอ่อก็คือเรื่องที่แสดงละครคู่กับคุณเฉินเหวยถิงนะคะซึ่งกำลังจะ on air ในช่วงซัมเมอร์ของจีนเนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็นักข่าวก็เขียนว่าหวังว่าจะรักษาความนิยมแล้วก็ชื่อเสียงของเธอเอาไว้ด้วยละครเรื่องนี้เอาไว้ได้นะคะเอาล่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องเจ้าลู่ซือด้วยนะคะมีมีเขียนข่าวน้องเจ้าลู่ซือเนี่ยเขียนถึงเธอในทุกๆแบบหัวข้อหัวข้อข่าวเลยจะมีข่าวของเจ้าลู่ซืออยู่ด้วยก็ยังยังรู้สึกว่าดีเนาะก็นักข่าวก็ยังคงยังคงเขียนให้อยู่ตลอดเวลานะคะซึ่งการอยู่ในวงการบันเทิงก็อย่างนี้แหละมันต้องมีข่าวอยู่ตลอดเวลานะคะจะแง่ดีแง่ร้ายแง่บวกยังไงมันก็ต้องให้มีต้องให้เจอนะคะแต่ขอให้เป็นแง่ดีๆดีกว่าเนาะอะไรค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันดีๆ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อกับคอนเทนต์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ